นี่ละสิว่าเรียกถึงเลยดิ ผู้ใดสิมาก็ให้เพิ่นมาเร็วๆเนาะ
ครับ ครับ สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี สุผู้สุคนนะคะ ที่กำลังติดตามหลังหวยรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ
ครับผม
<laughs> เป็นจั่งใดแหน่ผู้ใดก็ผิดหวังตามๆกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็เข้าอยู่ของแม่ครูก็มาสองกับมาเจ็ด
ครับ
ของเสี่ยจวนมาสองกับมาหนึ่งเสี่ยจวนก็โอ้ยเพิ่นแสนแตกเลยงวด
เสียงแตกกันบ่ครับ
เลาเข้าทั้งสองคันรถเลารถรถรถอะรถอั่นเสี่ยจวนมีสามแปดคันหนึ่ง
ครับทึ ครับผม
แล้วก็มีมีรถบักเบนซ์เพิ่นหนึ่งสองหนึ่ง
ครับทึ
ค่ะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็โทรมาบอกแม่ครูเดะบัดนี้ ว่าเลขอ้ายเฮ็ดได้มีสองมีหนึ่งเด้อล้านเปอร์เซ็นต์พู้นเดะเพิ่นว่า
ครับ ครับ มาของเสี่ยจวนอีหลี จับคู่มา
เออคือคักแท้เหอก็เลยว่างวดสิมานี่ให้เสี่ยจวนมาเว้าให้เพิ่นฟัง เดี๋ยวแม่ครูสิขอเวลาให้เลามาจักมื้อเนาะเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ บางเทื่อบางทีโชคอาจจะอยู่นำเสี่ยจวนนำเนาะค่ะ
ครับ
ของแม่ครูก็มันก็เข้าอยู่เพียงแต่ว่าเราจับใส่ตัวบ่ถูกจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
ก็ของบัดนี้ของปู่มันก็ตอนท้ายท้ายแม่ครูก็มื้อนั้นไปรำบวงสรวงอั่นให้ย่าเนาะ
ครับ
ก็วันที่ยี่สิบแปดแม่ครูก็เล่นสองแปดหลายค่ะ
ครับผม
ลอตเตอรี่กองอาญามีแต่สองแปดหมดยังว่าบัดนี้มันมาออกสามแปดนี่ติเนาะผิดผิดอีกแต้มหนึ่ง
<chuckles> ครับ ครับผม
ขอบว่ามักสองแต่ว่าเราเราผัดบ่มักสองหนึ่งจั่งซี้นะ
ครับผม
สองหนึ่งสองศูนย์แม่ครูก็กันหน่อยๆค่ะบ่ได้หลายก็บ่ได้ทุนก็บ่เป็นหยังดอกค่ะทางหอก็คือกันหมดน่ะค่ะ
ครับ
ให้ว่าเพราะว่าเลขตัวเดียวกันซื้อนำกัน เพียงแต่ว่ามันสิพลิกล็อกแด่หน่อยหนึ่งคือแม่ครูกันไว้ก็คือกันสองศูนย์สองหนึ่งนำเสี่ยจวนนั่นล่ะค่ะก็เลยได้แด่แต่ว่าก็บ่ได้ทุนเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนคือเก่าเนาะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดหมดทุกอย่างล่ะค่ะกองกฐินจำได้บ่ค่ะกองกฐินที่ยอดของปู่ตาสาม สามเก้าศูนย์แต่ว่ายอดรวมหมดน่ะเยี่ยมสองเจ็ดหนึ่งสามแปดศูนย์จำได้บ่คะสามแปดศูนย์
ค่ะ
ครับผม
อันนั้นของของเราสาม สามเก้าศูนย์
ค่ะ
ครับ
อันเพราะว่ามันตอนเพิ่นรวมยอดน่ะค่ะผู้ใดเบิ่งที่แรกก็สิเห็นเนาะค่ะผู้ลางคนก็สิกลับเลขสามประตูหกประตูเนาะสามแปดศูนย์จั่งซี้
ครับ
ศูนย์แปดสาม สามแปดศูนย์อยู่จั่งซี้ล่ะแล้วก็สามเก้าศูนย์แต่ว่าแม่ครูไปมักเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะเรียนนักสู้เราสู้ต่อไปนักลงทุนก็ต้อ
ค่ะ
<chuckles>
งมีบาดแผลแหน่จักหน่อย
ค่ะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> เฮ็ดหยังก็คือการค้าขายเนาะอันสิเว้า
ครับผม
ค้าขายก็บ่แม่นว่าเราสิได้กำไรโลดเดะบางเทื่อบางทีเราไปลงทุนเราก็ยังผิดพลาดเราก็ยังได้เป็นหนี้เป็นสินจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ก็หาพอได้อยู่ได้กินผู้ใดก็ได้ก็ คือความหวังครั้งสุดท้ายของคนทุกคนเนาะค่ะ หวังว่า เออ ห่าถูกลอตเตอรี่จั่งซี้ ห่าได้รางวัลที่หนึ่งที่สอง ห่าแก้ปัญหาได้จั่งซี้น่ะค่ะ มันก็บ่ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเรา
ครับผม
แต่ว่าเราก็บ่เซาเล่นคือเก่า ค่ะ
<chuckles>
<laughs> เป็นจั่งใดห่าเที่ยความฝันเราก็บ่คิ้ว ห่าเที่ยก็คิ้วจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ก็แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทาง ทางช่องเราก็ให้เป็นแค่แนวทาง บ่ได้การันตีเนาะ
ครับ
บ่ให้ บ่ได้มอมเมาการพนันจั่งซี้
ครับผม
แต่ว่าแม่ครูก็มีแต่ว่าเราเคยได้ในจุดนี้ คือได้เฮ็ดได้สร้างจั่งซี้ล่ะ แม่ครูก็ได้เฮ็ดได้สร้างขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมาน แม่ครูก็ได้เอาไปสร้างมหาเจดีย์นะคะ ที่สร้างอยู่มหาเจดีย์ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ ที่สร้างอยู่ของย่าก็สำเร็จแล้ว พญานาคเก้าเศียรหนึ่งองค์เนาะค่ะ
ครับผม
บางหั้นก็เฮ็ดกฐินไปทางวัดป่าศาสนุบลวราราม เพิ่นก็ได้ปูกระเบื้องนะคะ ปูกระเบื้องข้างล่าง
อ๋อครับ
หม้องหม้อง อั่น ที่เพิ่นศาลาเนาะ
ศาลาครับ
เออ ศาลา แล้วก็สิเฮ็ดถนนให้ย่านำ หม้องถนนเนี่ย
อื ม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ช่างเสก็สิปูกระเบื้องอีกนะคะ
ครับผม
สิได้ไปปูกระเบื้องให้ย่าอีก ยังบ่ทันสำเร็จหมดนะคะ แต่ว่ารอบรอบข้างซื่อซื่อเราเฮ็ดเพิ่มเติมนะคะ
ครับ ครับผม
แม่ครูก็เบิ่งเรื่อยเรื่อยดูแลเรื่อยเรื่อย แล้วบัดนี้ปู่บอกว่างวดสิมานี่ คันแม่ครูบ่ไปใส่ชุดขาวบำเพ็ญเพียรภาวนาฮอดเจ็ดมื้อบ่ได้ ปู่ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะปู่ชีปะขาวได้บอกนี่ แต่ว่าปู่ตาก็แล้วแต่แม่ครู คันแม่ครูเฮ็ดได้ก็คือสำเร็จปู่ว่า ปู่ก็เลยว่าเจ็ดมื้อ หาลองเบิ่งสิได้บ่ว่าซั้นเลาว่า ก็ห่าเที่ยเสริมสร้างบุญบารมีเรานำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็ว่าสิไปนั่นล่ะค่ะ ไปภาวนาจักเจ็ดคืนนะคะ ก็ลองเบิ่งนะคะเนาะ ก็ห่ามันมีโชคมีหมาน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เฮ็ดมาหมดแล้วล่ะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> แต่ว่าก็ถือว่าเราเฮ็ดก็เป็นบุญของเรานะคะ บ่ได้ว่าหวังเอาแต่ตัวเลขตัวเบอร์นะคะ
ครับผม
ขอให้เราสุขภาพดี ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขจั่งซี้น่ะค่ะ แม่ครูก็ให้กำลังแรงใจซุผู้ซุคนเด้อค่ะ สำหรับคนที่สู้งานเนาะค่ะ ให้กำลังใจ พลาดพลั้งไปเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์เราก็ทำมาค้าขายคือเก่านั่นล่ะค่ะ เพราะว่าบางคนก็เฮ็ดงานเนาะ บางคนก็ เออ ได้กิจการงานเพิ่นมาบนบานศาลกล่าวปู่ก็สำเร็จหลายคน มื้อนี้แม่ครูก็ขึ้นขันให้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สำหรับผู้เพิ่นบนบานศาลกล่าวแล้วเพิ่นมาแก้บนก็แตงโมเอาขึ้นให้เนาะค่ะ เป็นคุณคุณอิหยัง
เอ่อของ ของยิ้มจ้ะแม่
เออ ของยิ้มแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อืม เอาขึ้นให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ และ และสำหรับเพิ่นถามก็จั่งทักไปหาวันลองเบิ่งเนาะค่ะ ว่าจั่งใด
ค่ะ
อันที่เพิ่นทักมาทาง LINE ค่ะ มันหลายอย่างอยู่
ค่ะ
เพิ่นขอมาเพิ่นก็อยากให้ปู่ให้โชคให้หมานนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนเนาะค่ะ ผู้ใดก็หวังอยากได้โชคลาภ อยากได้เงินก้อน พอได้มาแก้ปัญหาทุกซุผู้ซุคน แต่บางเทื่อบางทีมันก็ สิ่งที่เราสิได้มามันก็บ่แม่นสิ่งง่ายๆเนาะค่ะ คันเราบ่บำเพ็ญเพียรภาวนา เราบ่ตั้งใจอีหลีมันก็บ่ได้ค่ะ ขนาดที่เราเฮ็ดปานใดแต่ว่า แต่ว่ามันก็สิมีย้อนตอบสนองเราเนาะค่ะ
ครับผม
บุญอยู่กับผู้ทำกรรมอยู่กับผู้ก่อคือเพิ่นว่านั่นล่ะ ถึงเวลาก็สิได้ สำหรับมื้อนี้นะคะ อาหารกลางวัน <laughs> ปู่บอกแตงโม
ค่ะ
ค่ากับข้าวเด้
มีหยังแหน่คะกับข้าว
มีเก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าเจ็ด
เออ
แล้วก็หนึ่งเก้า สิบหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดเนาะค่ะ
เออ เออเดี๋ยวแต่ เออ เดี๋ยวแตงโมเพิ่นสิสรุปให้เนาะค่ะ นะครับ ยิ้ม ค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเราสิหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ปู่เลาก็เอาขันขึ้นให้ เพิ่นก็เว้าจั่งซี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
เว้า เออ แม่ครูสิไปธุระว่าติช่วงบ่ายจั่งซี้เลาว่าเอ้า
ค่ะ
ครับ
พ่อสิเติมน้ำมันให้สิบเก้าบาทเลาว่าจั่งซี้แม่นบ่
ค่ะแล้วก็
อืมครับผม
เราก็มาจับเอาคำเว้าปู่
ให้ค่าขนมข้าวต้มเนาะค่ะ
เออ เลาว่าประมาณบ่ายสองบ่ายสามเด้อแม่ครู สิบเก้าบาทเลาว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนสี่โมงแลงอย่าลืมกลับมาหอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดเด้อแม่นบ่เลาว่าเออเนี่ยล่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
นี่ล่ะปู่ ปู่ ปู่เพิ่นให้เป็นแนวทางจั่งซี้
ค่ะ
แล้วลูกหลานก็เลยว่า เออ อันเป็นอาหารค่ากับข้าวกับน้ำก็น่าจั่งซี้นะเนาะ เราอยากได้โชคได้หมานเราก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าทางเราก็บ่ได้มอมเมาการพนันแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าเว้าเป็นแนวทางเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเสี่ยงโชคไว้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็เอาเพียงแค่นี้เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ถามข่าวถามคราวกันค่ะ ขอให้สุผู้สุคนร่ำรวยนะคะ อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา สาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ
สวัสดีค่ะ แตงโม พารวย สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะ บรรยากาศค่ะหลังหวยออกมื้อนี้ก็วันที่สิบแปดแล้วค่ะ วันที่สิบแปดค่ะ เป็นบรรยากาศหลังหวยออกเนาะค่ะ ช่วงหวยออกก็บ่ได้มาพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้หลังหวยออกค่ะก็ได้มาค่ะ พูดคุยเนาะค่ะแม่ครูค่ะได้พูดคุยหลังหวยออกให้กำลังแรงใจสุผู้ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เพื่อ เอฟ ซี จะไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไว้ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดค่ะ ที่ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่าขนมข้าวต้มค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะมื้อนี้ปู่ตาค่ะ หลังจากที่ขึ้นคารวะปู่หลังหวยออกค่ะ ปู่ก็ให้แตงโมค่าขนมข้าวต้มแล้วก็ให้แม่ครูค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะ ก่อนจะไปธุระปู่ให้แม่ครูค่าน้ำมูกน้ำมันช่วงบ่ายๆค่ะก็มีอยู่เก้าศูนย์หกศูนย์เนาะค่ะ ค่ะเก้าศูนย์หกศูนย์ค่ะแม่ปู่ให้ลูกให้หลานเติมน้ำมูกน้ำมันค่าข้าวต้มขนมเก้าเจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็เก้าแปดแล้วก็มีหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะ ไปทำธุระเสร็จแล้ว ปู่บอกแม่ครูว่าก็อย่าลืมกลับมาหอพอเนาะค่ะหอปู่เฮาก็ช่วงแลงๆเนาะค่ะเก้าเก้าแปดค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งดีๆค่ะ ให้กำลังแรงใจทุกผู้ทุกคนค่ะ ปู่ค่ะสิให้แม่ครูเฮาเนาะค่ะ ไปภาวนาค่ะ ไปบำเพ็ญจำศีลเนาะค่ะบำเพ็ญเพียรค่ะ อยู่วัดป่าศาสนวนวรารามค่ะ ค่ะแม่ครูก็ทำเพื่อ เอฟ ซี ผู้ผู้ทุกคนเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องค่ะ ที่ยังกดไลค์กดแชร์ยังติดตามเขามารับชมรับฟังคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าแนวทางจะเข้าหรือว่าจะหลุดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังกดไลค์กดแชร์เขามาติดตามเขามารับชมให้คือเก่าค่ะ ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ ที่สละเวลาอันมีค่าเขามาติดตามเขามารับชมเนาะค่ะ ค่ะให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยกับแนวทางค่ะ ผู้ใดสิไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่าน้ำมูกน้ำมันแล้วก็อย่าลืมค่ะ กลับมาหอปู่ชีปะขาวเฮาช่วงค่ำๆแลงๆค่ะเก้าเก้าแปดค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอตัวลาไปพี่น้องไปก่อนค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ